ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีจะมาบอกครับ ในเกม Pet Simulator นะ ก็มี FC มายืนเรียงรายตรงนี้นะครับ โอเคนะครับขออัดก่อนนะ <laughs> ขออัดก่อนนะ ก็คือข่าวดีวันนี้คือผม อยู่ดีๆก็สุ่มมาได้สัตว์ Huge ครับ อยู่ดีๆแบบดีเลยอ่ะกำลังอยู่ดีเลยมีสุขเลยครับ อยู่ดีมีสุขเลยนะอยู่ดีๆก็ได้เป็น Huge ตัวนี้ครับอิสโตโดเมียสดๆร้อนๆเลยครับร้อนอุ่นๆเลยพร้อมรับประทานนะครับ นะซึ่ง บัญชีที่ผมสุ่มได้เนี่ยก็เป็นบัญชีเก่าของผมนะครับ ทุกคนจำได้ไหมครับ เพื่อนทำอะไรนะทุกคนจำได้ไหมก็คือ ตอนที่มี Event อีสเตอร์มาเนี่ยเขาจะแจกเป็น gift มาใช่ไหมครับ ถ้าเราเล่นครบ1ชั่วโมงเขาจะแจก gift ฟรี1อันนะแล้ว คือตอนนั้นผมก็ on บัญชีเก่า1ชั่วโมงนะครับจนได้ gift มาแล้วเราไม่ได้เปิดไงแล้วมันมาถึงตอนเนี้ยได้ gift เป็นอีสเตอร์มาผมก็ เปิดเลยดีกว่าเอาไว้ทำไมนะครับพอเปิดเสร็จ ได้ Huge ครับ คือตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรนะคือผมแค่อยากเปิดเอาตัว Event เฉยๆครับแต่ ดันได้ <laughs> ฮิวผมนี่คือแบบงงตาแตกเลยอะแบบ อะไรนะนะความจริงใช่ไหมเฮ้ยงงเลยอะ นะ บอกเลยสุดยอดมากครับคือตานี่คือบวมเป่งเลยแบบ ยืดออกจะเข้าจออยู่แล้วอะมันคือความจริงหรือเปล่า งงงมากบอกเลยโคตรงง นะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปโชว์ ID เก่าของผมนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับID เก่าของผมเนี่ยครับก็ไม่ได้เล่นเลยนะไม่ได้เล่นเลยบอกว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้เล่น โอ้ยหิวเตือนตามหลังโอ้ยอย่างน่ารักเลย อย่างน่ารักเลยครับอย่างน่ารักน่ารักใช้ได้ดู หิวอย่างได้อ่ะ หิวอย่างได้ดูโอ้ หิวตัวแรกในชีวิตครับในชีวิตจริงๆนะซึ่งเรื่องราวของหิวตัวเนี้ยมันเจ้มจนมากเลยนะ มันแบบเจ้มจนมาก นี่คือหน้าตา ID เก่าของผมนะครับเนี่ยอันนี้เลยนะ เนี่ยดิน912อันนี้เลยครับ RN 912นี่เลยนะครับกระโดดเย้งๆนะครับใคร ถ้าสงสัยครับว่าใครเล่นอยู่ก็เป็นแอดมินผมเองครับ เป็นผู้ช่วยผม <laughs> เป็นผู้ช่วยผมนะครับโอเคก็กลับไปที่เดิมนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก ที่ฮิวตัวแรกเนี่ย คือแบบฮิวคือได้แบบงงๆอ่ะแบบ คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้อ่ะ คือแบบทำไมรู้สึกว่าไข่มันสั่นแปลกๆครับคือผมอัดคลิปไว้อยู่นะอัดคลิปไว้อยู่นะครับ คือไม่รู้อะไรมันมาโดนใจผมให้ผมอัดคลิปอ่ะ นะ พิมพ์อะไรเหรอครับ พิมพ์อะไรเหรอครับ นะบอกเลยโคตรดี ดีมาก นะเป็นแพ็คแบบคือแพ็คเก่าแก่เลยอะแพ็คเก่าแก่ผมเอาแบบเอามาเปิดอะ เอามาเปิดแล้ว อยู่ดีไข่มันก็แบบบวมขึ้นเรื่อยๆอะ บวมขึ้นเรื่อยๆแบบ งงนะคือสติคุมไม่อยู่ตอนนั้นอะ สติผมไปหมดแล้วอะสติสัมปัญชยะสัมปัญชยะ <laughs> วัดอิสสัมปัญชยะ นะครับไปหมดแล้วสติตอนเนี้ยไปหมดแล้ว นะไปขุดตรงนู้นหน่อยเร็ว นะครับซึ่ง ก็มีคนส่งของขวัญมาอีกแล้วครับเต็มที่เลยเต็มจุกตุกใจเต็มจุกกระตุกใจตรงนี้เนี่ยอันเนี้ยได้12 Gift โอเค ครับเดี๋ยวค่อยเอามาไว้ท้ายคลิปนะเอาไว้ท้ายคลิปครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อมาดูกันนะครับว่าไข่ของผมจะได้อะไรนะครับมาดูกันนะครับแมนโอ้โหได้เพียนต้าด็อกถ้าได้ฮิวอีกตัวนี่คือโคตรเซอร์ไพรส์อ่ะแบบเซอร์ไพรส์แบบสุดๆอ่ะ นะครับโอ้ยติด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 จะติดจะติดนะครับมาครับตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดกล่องของเรานะครับเปิดกล่อง นะ นี่เปิดกล่อง แล้วก็จะเปิดกล่องอะไรครับ12คนนะครับก็กดคลิกเข้าไปดูเลยวู้ เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแน่ๆแวบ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 แน่มีอะไรเปล่าแวบแวบมีอะไรของดีเปล่ามันมีแหละนะของดีของที่เห็นเลยเนี่ย ไม่มีก็แปลกนะดีหมดเลยอ่ะดีหมดเลยใครให้อะไรมาดีหมดนะครับดีหมด มาครับคนแรก อะไรเนี่ย H4K อันนี้ H4K TMJ อันนี้ไม่มีชื่ออ่ะโอ้โหเสียดายชื่อคืออ่านยากไม่หน่อยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอ่านหมดอ่านหมดครับผมอ่านหมด นะ Hey you สวัสดีครับขอทักทายเรามาครับเราก็ทักทายกลับนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ส่งมานะครับเป็นเพียนต้าด็อกเรนโบว์นะครับก็เคลมไปเลยเคลมทุกคน นะคนนี้ครับก็เป็น16พี่ครับ พี่ส่งมาต่อหน้าต่อตาผมเลยเนาะ <laughs> ส่งมาแบบอยู่ดีๆก็เพิ่มเข้ามาแบบ ส่งเป็น Sombrero Cat นะครับ Sombrero Cat นะก็เป็นพี่ โอ้โห เป็นพี่คนนี้ละกันเรียกว่าคนนี้ละกันนะก็ขอบคุณด้วยนะครับก็เคมมาเลยนะ ส่งเป็น Sombrero Cat ย้ำอีกทีพิมพ์ว่า Hi ครับ คนต่อไปครับ 16Y นะครับ 16Y นะ 16Y เรียกว่า 16Y ดีกว่าครับเรียกง่าย ส่งเป็น Party Exorot แบบ Golden มานะครับ พี่ครับ พี่ใจดีมากเลยนะครับ พี่ใจดีคือแบบส่งแบบสดๆเลย คนนี้น่าจะเป็น FC ผมอีกคนนึงหรือเปล่า เห็นเขาพิมพ์คำว่า FC ตอนเมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะครับโอเคครับ 1M ขอบคุณครับ 16 16Y ครับ16Y ขอเคลมไปเลยแล้วกัน มันมากวนใจตลอดเลยเจ้าตัวหนังสือเนี่ย มันมากวนใจตลอดเลย นะ 16 Y คนนี้เฮ้ยคนเดิมคนเดียว thank you หลายเลยอันเนี้ย thank you ขอ thank you มากนะครับขอบคุณมากนะ เป็น Party X นะครับแต่ไม่ใช่ Golden ก็ได้หมดครับผมเอาหมดรับหมดถ้าสดชื่นสดจริงผมสดสด เพิ่งเด็ดมาจากต้นเลยมาครับไป รับเลย อันนี้ส่งเป็น M10 บทสุดท้ายนะครับชายนี่ ชื่อว่า Love Dog Lion ใช่ไลออก <laughs> ไลอะไรเนี่ยไลอันนี้ Love Lion แล้วเอ้ย Love Dog Love Dog อ่ะ Love Dog ครับพี่ Love Dog นะครับ ก็พิมพ์คำว่าทายซึมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณกลับนะครับขอบคุณมากขอบคุณกลับก็เครมครับเครมบัตถุ คนต่อไปมัน ทูทูไทย ทูทูไทยทูโอ้โห เสียงทอทหารทูทูไทยทู ทูทูไทยทูทูไทยทู นะครับทูทูไทยทูนะครับก็ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพี่ทูทูไทยทูนะครับส่งมาเป็นเพชร 5B นะครับ 5B ขอบคุณมากเลยนะครับก็เป็นเพชรจำนวนเยอะอยู่นะ Hi พิมพ์คำว่า Hi มาแล้วก็ Hi กลับ นะสงสาร <laughs> มาสงสารเขา ค่าส่งมันแพงเข้าใจไหมค่าส่งเดี๋ยวนี้มันแพงมันเพิ่มราคาแล้ว นะ Hi พิมพ์ทางช่องแชทก็ได้ไม่ต้องพิมพ์ตรงนู้นก็ได้ เฮ้ย เกรงใจ เอ้า Hi Hi you เฮ้ย มาคุยทางนี้ดีคุยทางนี้เร็วเอาคุยทางนี้เร็ว เฮ้ยโอ้โหพี่ครับ <laughs> พี่เอ้า ไม่คุยทางช่องแชทเหรอครับ ทำไมเขาไม่คุยทางช่องแชทอันนี้งงจริงๆพี่ครับ Hi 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 เนี่ยช่องแชทเนี่ย Hi เนี่ย Hi เฮ้ยพี่ ส่งมาก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็น FC เรานะชื่อว่าอะไรเอ่ย อันนี้ <laughs> คนนี้สุดยอดมากเฮ้ยคนนี้มีเพชรเยอะเหมือนกันนี่ อ๋อโอเคมีเพชรเยอะนี่คือ คุยทางแชทก็ได้ ไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้ไม่เป็น มา ทำคลิปต่อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอเคครับก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับKAO นะครับ KAO นะครับพี่ KAO นะครับก็รับมาเลยครับ 10K ครับ 10K thank you มากครับนะ thank you มากนะครับมาครับกลับมาที่ทูทูไทยกันต่อนะครับเดี๋ยวคนนี้ขอรับทีหลังนะขอรับทีหลังครับทูทูไทยนี่คือแบบ เพชรนี่ super very so much นะครับmuch มากนะโคตร much เลยอ่ะ คือแบบเยอะเกินอ่ะมันเยอะมากอ่ะ 5B อ่ะผมนี่คือแบบ น้ำตาไหลเลยอ่ะวันเนี้ยได้ทั้งเพชร 5B ได้ทั้งฮิวตัวหนึ่งสุดสุดสุดอ่ะแบบ <laughs> ร้องไห้อะพอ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 นะพอพอแล้วอันนี้มันเกิน เสียงไรอะ เสียงไรอะ อ๋อเสียง rank up โอเคนะครับ5B มาเคมต่อครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพี่ทูทูไทยยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังมีอีกครับ Easter Yeti นะครับอุ้ยขอบคุณมากครับเป็น hardcore ด้วยเป็น HC ด้วยครับขอบคุณนะครับ ก็เคลมเลยครับทูทูไทยยังมาต่อครับมาต่อแบบไม่หยุดยั้งครับมาต่อก็ดีแล้วผมเอาหมดครับเอาหมดก็เคลมต่อครับมาต่อก็เคลมต่อ เคลมสิพี่เคลม ต่อไปอันนี้เป็น Snowflake โอ้โหชื่อแต่ละตัว Snow แล้วเป็นตัว snow penguin ไม่ใช่เพนกวิน อะไรเนี่ยเป็นตัวนี้ <laughs> อันนี้มันคือชื่อนี้มันอ่านยากนะเนี่ย ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น ไม่เป็นไรเครมมาครับน่าจะเป็นตัวหายาก โอ้โห ส่งมาเยอะแยะเลยนะครับพี่ KA ครับพี่ KA พี่คาแล้วกันเรียกว่าพี่คาแล้วกัน พี่คา KA นะอันนึงนะครับขอพักก่อนก็ได้นะพี่พักก่อนก็ได้นะส่งมาเยอะขนาดนี้มัน โอ้โห ทุตไทย ทุตไทยทุตไทยทูนี่คือ พี่ โอ้โหส่งมาแบบ <laughs> ไม่สนใจใครเลยรอก่อนได้ไหม โอ้โห อะไรครับเนี่ยรอ wait ก่อน wait ก่อนรอก่อนรอก่อนนะครับพี่ทูทูไทยทูนะครับแล้วก็ นะครับก็เป็นตัว shiny hardcore cover เอสรอสโอ้โหแต่ละตัวพี่เขาส่งมาเป็น hardcore หมดเลยนะก็ขอบคุณพี่ทูทูไทยทูเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณมากๆด้วยนะครับขอบคุณคนที่ดูคลิปนี้แล้วขอบคุณคนที่ส่งมาด้วยนะครับมา เกมเลย ต่อไปครับ Easter Yeti พี่คนเดิมเลยทูทูไทยอันนี้คนนี้สุดจริงคนเนี้ยสุดจริง สุดจริงนะ Easter Yeti Easter Yeti <laughs> มาครับก็เคลมต่อครับ FC พิมพ์คำว่า XC FC Thailand นะครับคนนี้ก็โอเคครับ พี่ส่งมากี่อันแล้วเนี่ยอันเนี้ยโอ้โห แม่ครับเราจะมานับของ พี่คากันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 อัน ของพี่คาพี่คาพักก่อนก็ได้ พี่คารอก่อนสงสารผมบ้างรอก่อนรอก่อนนะ5M 5M ครับ เกมขอบคุณไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์3553นะก็ขอบคุณนะครับที่พิมพ์คำว่า ให้ผู้ติดตามถึง 1,000 เร็วๆครับขอบคุณนะ เรียนมาเลย แล้วก็คนต่อไปครับส่งเป็นคัพเค้กยูนิคอร์นมาครับเอ้ยอันนี้พลังดี นี่พลังแบบ loyalty แล้วก็ strength V เฮ้ย strength V ของดีเลยนะเนี่ย ครับ ก็เป็นพี่ซาซาเลิฟนะครับซาซาเลิฟก็ขอบคุณด้วยนะ โอเคครับ กดเคลมมาเลยครับ ส่วนที่เหลือนี่ <laughs> โอ้14อัน บทไปกับพี่คามาพี่คามานะพี่คามารับให้หมดนะครับ รับให้หมด claim all เออมี claim all นี่มี claim all เนี่ยรับตรงนี้เลย มาครับขอบคุณนะครับสำหรับสัตว์ของพี่คาครับ thank thank พิมพ์ thank ไปพิมพ์ thank ไปเลยครับ thank ไป เออนะ ตอนนี้คือ วันนี้มันโชคดีทั้งฮิวตัวแรก แล้วก็ตัวที่คนอื่นให้มานี่คือขอบคุณมาก ตัวเนี้ยขอล็อกไปก่อนเลย hardcore เนี่ยขอล็อกไปก่อนเลย ล็อก โอเคนะครับ คลิปนี้คือ ฮิวนี่คือเข้มข้นมาก คือในเรื่องของฮิวตัวเนี้ย บอกเลย เออ คือสุดๆ <laughs> สุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องก็คือ ขอแบบอธิบายสั้นๆ สรุปตามหลังคลิปแล้วกันสรุปหลังคลิปกันนะครับ ก็คือฮิวตัวเนี้ย มาจากก็มี FC คนหนึ่งครับ เข้ามาจอยผมนะเออเข้ามาจอยผมนะครับ เข้ามาจอยผมนะซึ่งตอนนี้เขาออกไปแล้วนะครับ เป็นอีกคนนึงนะ ที่ไม่ใช่คนที่ชื่อพี่คานะครับ เออไม่ใช่พี่คานะ <laughs> พี่คานี่คือ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่พี่คานะ <laughs> เมื่อกี้คือพี่คาส่งมาเต็มที่เลยครับ ผมก็คุยกับ FC คนนั้นนะครับ แล้วผมก็เข้าบัญชีเก่าของผมเพื่อที่จะไปฟาร์มเพชรตรงโซนนี้ครับ คือ AFK ฟาร์มเพชรนั่นแหละตรงนี้ครับ Diamond Mine นะ เออเพื่อเป็นการฟาร์มเพชรด้วยครับ แล้วผมเพิ่งสังเกตนะครับว่า ID ผมเนี่ย ID เก่าผมอะพอผมเปิดช่องสัตว์เลี้ยงมาปุ๊บ ผมเจอ gift เจอ gift Easter เนี่ยแหละ ผมก็แบบน่าเปิดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่อยากเอาไปขายครับ เปิดเองดีกว่า แล้วผมก็เปิดตรงต่อหน้าตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย แล้วก็ นั่นแหละครับ อ่ะมีคลิปตัวอย่าง มีคลิปตัวอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ตอนที่เราเปิดได้นะครับ โอเคนะ ซึ่งช็อตนี้เนี่ยก็จะเป็นช็อตที่ผมเปิดฮิวได้นะ เออ ก็จะเป็นบัญชีเก่าของผมเนี่ยครับ คือเนี่ยครับ มันกลิ้งนานมากครับ ผมยังสงสัยอยู่เลยว่ามันกลิ้งทำไมมันกลิ้งนาน แล้วมันก็เริ่มพองขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับ เออ แล้วมันก็ระเบิดออกปั๊ม <chuckles> เออ กลายเป็นฮิวตัวที่ผมได้มานี่แหละ เออ ผมตอนนั้นผมดีใจมากเลยแบบตื่นเต้นมากนะครับ โอเค ซึ่งผมตอนนั้นผมก็แบบ เฮ้ยทำไมมันสั่นแบบนานนานนานมากปกติคือผมดูช่องอื่นมันจะไม่สั่นขนาดนี้นะ เออ แต่ผมเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะมันหิวหรือเปล่านี่ <chuckles> เออ มันสั่นแบบดุกดิกดุกดิกแบบมันไม่ยอมแตกสักทีเฮ้ยไข่นี่มันแข็งแปลกๆนะ มันไม่แตกสักที ซึ่งแบบผมแล้วมันก็เริ่มแบบขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันนั้นเลยเออนั่นแหละนะผมคือผมตอนนั้น กล้ามมือมันเก่งแบบเก่งเก่งมากนะครับ <laughs> แบบเฮ้ยจะได้ฮิวเหรอเอ้ยปังแตกปุ้มเออใช่เลยครับเป็นฮิวตัวนี้ ฮะ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ได้ดูคือพอผมเปิดช่องนี้เสร็จปุ๊บผมก็ กดเปิดเลยไม่รีรอครับ เพราะว่า <laughs> ผมไม่คิดว่าผมจะได้ฮิวอยู่แล้วไงเออผมนี่งงเลยแบบ What is this นี่ฮิวตัวแรกครับมาแล้วฮิวตัวแรกของผมครับ ฮิวตัวแรกมาฮิวตัวที่สองมันต้องมาใช่ไหมครับ เออสำหรับใครที่อยาก โปรโมทผมก็โปรโมทได้นะครับโปรโมทผมนะก็คือเอาสัตว์ให้ผมนั่นแหละนะครับก็นี่ครับ ID ผมส่งมาได้ครับส่งมาได้ ส่งมาได้ทั้งเพชรทั้งสัตว์ผมเอานะครับผมเอาหมดนะครับเออก็อาจจะได้ออกคลิปด้วยนะสำหรับคนที่ส่งมานะครับ เออก็ นะ ID ผม mango9726 นะครับก็บ๊ายบายนะไม่เจอกัน part หน้านะครับ